มันจากภัยน้ำ ซึ่งก็คิดว่าคงไม่อีกไม่นานรัฐบาลเขาก็จะมีการระบายน้ำเข้าสู่ทุ่งซึ่งเป็นทุ่งธรรมชาติ แต่ตอนนี้ก็ต้องยอมรับว่า พี่น้องที่ทำเกษตรกรรมกสิกรรมยังไม่ได้เก็บเกี่ยวหรือว่าเก็บเกี่ยวยังไม่หมด ปัญหาก็เลยมาตกหนักที่พวกเราที่ต้องเสียสละตัวเอง ซึ่งก็ต้องขอชื่นชม เพราะว่าเรื่องปัญหาน้ำท่วมน้ำแล้งเนี่ยแล้วก็อีกฝั่งหนึ่งได้รับผลกระทบอีกฝั่งหนึ่งข้ามถนนไปไม่ได้รับผลกระทบเนี่ย มันเป็นอย่างนี้มาทุกปีถ้าเราไม่มีวิธีคิดที่ชาญฉลาดเราก็จะกลายเป็นคนที่ทนทุกข์อยู่ตลอดเวลาแต่ถ้าเราคิดอย่างชาญฉลาดเราจะได้บุญทันทีเพราะอย่างน้อยเราก็จะบอกว่าเอาละเราเป็นคนให้เป็นคนเสียสละเนี่ยบุญนั้นสำเร็จแก่เราแล้ว แต่ถ้าเราไปมองว่ามึงเอาเปรียบกูตอนน้ำแล้งมึงก็มาใช้น้ำ ตอนน้ำท่วมมึงไม่ยอมรับน้ำ แล้วก็ปล่อยให้กูทุกข์อยู่อย่างนี้ ถ้าคิดแบบนี้มันก็จะทุกข์หนักกว่าเก่าอีกจิตใจเราก็จะเศร้าหมอง และรัฐบาลก็ต้องมีวิธีเยียวยาเขาจะหาวิธีบริหารจัดการปัญหาที่ผ่านมาก็คือเรื่องการทำแก้มลิงธรรมชาติ หลวงปู่กำลังยังนึกอยู่ว่านั่งเรือเมื่อครู่นี้ นึกว่าเดี๋ยวจะกลับไปเขียนเสนอรัฐบาลว่าถึงคราวที่น้ำหลากน้ำบ่าเนี่ยจะต้องมีกฎหมายพิเศษที่จะต้องเยียวยา คนที่ทำเกษตรกรรม กสิกรรมที่ต้องยอมเสียสละบ้างเพื่อรับน้ำแล้วก็รัฐบาลก็ชดเชยให้บ้าง แต่ตามความจริงนะไม่ใช่ตามความจำเป็น ไม่ใช่ไร่หนึ่งให้500 1,000แต่ลงทุนไป 5,000 6,000 มันก็อยู่ไม่ได้เหมือนกัน ซึ่ง คิดว่ามันน่าจะแก้ปัญหาได้ในทุกๆปีแต่ถ้าหากว่ามารอเพียงแค่ว่ารอให้น้ำท่วมเหมือนกับปี 54 น้ำท่วมทั้งแผ่นดิน แต่สุพรรณบุรีไม่ท่วมเลยแม้แต่หยดเดียวก็เพราะว่า นายกสมัยนั้นรองนายกสมัยนั้นห้ามไม่ให้น้ำเข้าจังหวัดสุพรรณก็เลยไม่ได้เกี่ยวข้าวอย่างนี้เป็นต้นมันก็เป็นเรื่อง ทุกข์ยากของประชาชนคนหลายจังหวัด เพียงเพื่อจะอุ้มและช่วยคนจังหวัดเดียวมันก็ไม่สมควรไม่ยุติธรรมแต่รวมๆสรุปแล้ว ขอชื่นชมหลวงปู่ขอชื่นชมทุกท่านทุกคนรวมทั้งพี่น้องชาวมุสลิม แต่ที่เสียสละเมื่อครู่นี้นั่งเรือไปดูแล้วหลายหลังก็จมอยู่ในน้ำชาวพุทธเอง ก็มีปัญหาเดือดร้อนเหมือนกับพี่น้องมุสลิมเหมือนกัน แต่อยากจะบอกว่าเราเป็นกำลังใจให้แก่กันเสมอและก็อยากจะให้กำลังใจนี้ยั่งยืนต่อไปคิดว่าหลวงปู่คงไม่ใช่เป็นเจ้าเดียวหรอกที่มา แต่วันนี้เอาข้าวสารอาหารแห้งข้าวสารก็5 โลแต่ บะหมี่สำเร็จแล้วก็ปลากระป๋องซึ่งมีเครื่องหมายฮาลาลแล้วก็น้ำดื่ม คนละ1แพ็ค รวมทั้งปัจจัย ที่หลวงปู่ตั้งใจว่าตลอดพรรษาถ้าบิณฑบาตได้สตังค์ก็จะเอารวบรวม ถวายเป็นผ้าพระกฐินให้กับวัดแต่เผอิญเห็นพี่น้องเดือดร้อนก็เลยเอาปัจจัยนั้น มาร่วมบริจาคให้ทุกท่านอาจจะไม่มากนักอาจจะได้สักคนหนึ่ง200-300 บาทแต่ว่า ก็คิดว่ามันน่าจะเป็นกำลังใจให้เยียวยาจิตใจได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่า ไม่รู้ว่าจะเอาอะไรที่ไหนมาให้มากไปกว่านี้แต่ที่แน่ๆก็คือทุกปีถ้ามีน้ำท่วมเนี่ยพุทธอิสระต้องออกเสมอในช่วงปี54เนี่ย54 55 56 57ปลายหรือต้นปี แต่ก่อนจะไปตั้งเวทีแจ้งวัฒนะก็ช่วยมาตลอดแต่หมดเงินไปหลายสิบล้านบาท แต่ทำกับข้าวทำข้าวกล่องถามทหารว่าต้องถึงคราวที่ต้องมาตั้งโรงครัวแจกข้าวกล่องไหม เพราะหลายปีที่ผ่านมาเราก็ทำโรงครัวแจกอย่างนี้วันหนึ่ง 5,000 กล่อง 9,000 กล่องบางวันถึง 10,000 กล่อง ก็ทำมาตลอดแต่ว่าปีนี้คงไม่หนักหนาสาหัสขนาดนั้นก็เลยใช้วิธีส่งกำลังใจแล้วก็เอา ข้าวสารอาหารแห้งมาให้พร้อมปัจจัยเล็กน้อยในนี้จะมียาแก้น้ำกัดเท้าด้วยใครที่เป็นโรคน้ำกัดเท้าก็สามารถใช้ได้เป็นขี้ผึ้งนะหลวงปู่ทำเองแล้วก็มียาสมุนไพรยาสีฟันมาด้วย แล้วก็ปัจจัย เดี๋ยวเอาข้างหน้านี้ใครก่อนล่ะ แถวพี่น้องอิสลามมาก่อนนะอย่างนั้นเดี๋ยวกติกาก็คือมารับของรับสตังค์ แล้วก็เอา แกนนำไปไหนอ่ะ
ครับขออนุญาตหลวงพ่อ ครับขออนุญาตหลวงพ่อครับ พวกเราทำความเข้าใจกันนิดนึงนะครับช่วงนี้และด้านในเนี่ยมีอยู่40 ชุดนะครับจะแจกเฉพาะผู้ที่นับถือศาสนาอิสลามนะครับส่วนคนพุทธนั้นหรืออื่นๆนั้นนะครับด้านนอกนะครับพวกเราหลีกทางนิดนึงเพื่อจะสะดวกนะครับสะดวกตรงนี้นะครับ40 ท่านนะครับเฉพาะอิสลามนะครับเดี๋ยวของศาสนาพุทธและอื่นๆนะครับด้านนอกนะครับด้านอยู่ในท้ายรถนะครับ
เขามีข้าวกล่องมาด้วยนะลูกข้าวกล่องก็เอาไปคนละกล่องเพราะว่าข้าวกล่องนี่เป็นอาหารที่อิสลามทานได้นะเป็นอาหารที่อิสลามทานได้เพราะว่าผัดกะเพราไก่ แต่น้ำมันก็ใช้น้ำมันพืชเพราะเรารู้ดีว่า จะต้องทำอาหารอย่างไรที่ให้กินได้ทั้งคนพุทธคนอิสลามอยากถามกรรมการว่า หลักฐานเรียบร้อยไหม ที่มายืนอยู่เนี่ยหลักฐานเช็คดูเรียบร้อยแล้วใช่ไหม
เรียบร้อยครับหลวงพ่อแต่ยังไม่ได้เก็บคูปองครับเดี๋ยวพอ
สมุทรสาครตัวแทนสมุทรสาครกับ อยุธยาอยู่ไหนอ่ะ ไอ้เอา อย่างนั้นมาเดี๋ยวเอาเลยแจกเลย เอาอิสลามแจกเขาเกียรติหน่อย แจกคนละ300 คนละ เอามา
ไม่ต้องถาม ใครมีคูปองนะครับเฉพาะอิสลามนะครับถ้าใครที่มารับแทนนะครับเดี๋ยวเชิญต่อ ด้านหลังนะครับ ตามกติกาเรา1คูปองต่อ1ท่านนะครับ ถ้าผู้เฒ่าผู้แก่มาไม่ได้ฝากมารับนะครับท่านต่อท้ายเที่ยวหนึ่งได้นะครับ
ข้าวไปทางหน้าดิข้าวไปทางหน้านู้นข้าวไปทางหน้า วนซ้ายนะวนซ้ายมาด้วยกันป่ะ
นะครับรับของเสร็จเดินด้านนอกเลยนะครับ
มารับตังค์รับตังค์
เดี๋ยวนะครับ ผู้ใหญ่ น้ำเดี๋ยวรับทีหลังเลยไม่เป็นไรนะครับ
อ้าวแล้วใครแจกน้ำอ่ะ
รับน้ำข้างหน้าด้วยนะครับ
นะครับ นะครับท่านที่นับถือศาสนานะครับจำนวน40 ชุดนะครับเชิญนะครับ
อันนี้รับแล้วรับไม่ได้ มาไม่ได้ครับ แก่มาไม่ได้บางคนแก่ครับ
นะครับใครที่มารับแทนนะครับ บอกผู้ท่านด้วยนะครับบางคนอาจจะเข้าหลายเที่ยวนะครับเนื่องจากผู้สูงอายุนะครับมาไม่ได้ นะครับผู้ชรานะครับจำนวน40 ชุดนะครับท่านใดยัง
เพราะว่ามันเดี๋ยวต้องมาเดี๋ยวต้องมา คูปองมีคูปองพอดี จัดที่ใหม่พี่จัดที่ใหม่
ขอทางหน่อยครับ
จัดใหม่เลย
ขอทางหน่อยครับ
จัดที่ใหม่
ขอทางหน่อยนะครับขอทางหน่อยนะครับเจ๊ขอทางหน่อยครับ
รถขยับเดินหน้าได้ป่ะ น้ำเลื่อนนู้นใช่ไหม
ร้อนอย่างนี้เลยเหรอ
เอาพวกเรานะครับ มาทางด้านหลังนะครับอ้อมไปตรงด้านหลวงปู่ครับ เดี๋ยวเราจะ เดี๋ยวนะครับฟังนะครับไปตั้งแถวนะครับตั้งแถวด้านนู้นนะครับ แถวต้นหนึ่งนะครับ เดี๋ยวนะครับ พวกเรา วันนี้นะครับเราได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พุทธอิสระนะครับเดี๋ยวพวกเรารับถุงยังชีพเรียบร้อยแล้วนะครับเราออกด้านนี้นะครับเพื่อไปรับน้ำ
อันนี้ก็มีโคบองอ้อมฝั่งนู้นค่ะ
ไปต่อด้านท้ายเลยครับอย่าตัดท้ายก็จะให้มาทางนู้น อ้อมทางนู้นนี่
ไม่มันต้องใส่กอง
เดี๋ยวนะครับท่านไม่พอแล้วตุ้มต่อท้ายนะครับพวกเรา
ต่อท้ายก่อนครับต่อท้าย
แค่นี้พอแล้ว
ไม่ต้องรับ
เดี๋ยว เงียบก่อนเลย นะครับพวกเรานะครับทำความเข้าใจก่อนนะครับพวกเราวันนี้นะครับเราได้รับความเมตตาจากหลวงปู่พุทธอิสระนะครับได้มอบถุงยังชีพพร้อมทั้งน้ำนะครับเดี๋ยวท่านรับถุงยังชีพแล้วเดินออกด้านหน้าไปรับน้ำด้านหน้าเด็กสงฆ์นะครับ เข้าใจตรงกันนะครับ นะครับเรียนตอนหนึ่งนะครับตอนหนึ่งนะครับ ออมสิน ออมสินออมสินช่วยมอบหมายคนมอบน้ำด้วย
แถวเดียวแถวเดียว
นะครับ ขอทางกันนิดนึงพี่ขอทางกันนิดนึงผมจะออกตรงนี้
คนละใบตามที่เคยรับ
ให้กับคน
คนละใบก่อน ได้ทุกคนนะครับใจเย็นๆนะครับ
นะครับเดี๋ยวพอเรารับถุงยังชีพแล้วนะครับเรารับกล่องข้าวนะครับมีข้าวหนึ่งกล่องพร้อมน้ำนะครับเพราะวันนี้หลวงปู่นะครับได้ทำอาหารไทยก็ได้อิสลามก็ได้หรือศาสนาอื่นก็ได้นะครับ ทำความเข้าใจนิดนะครับ เรารับถุงยังชีพแล้วเดี๋ยวเราด้านหน้านะครับไปรับข้าวนะครับกล่องข้าวหนึ่งกล่องพร้อมทั้งน้ำหนึ่งแพ็คนะครับ หลวงพ่อท่านเมตตาพร้อมกัน
สมุทรสาครใครทำหน้าที่แจกน้ำอ่ะ แล้วใครทำหน้าที่แจกข้าวกล่อง โอเคไปช่วยกัน หลวงปู่มีของขวัญพิเศษเอามาให้เป็นกำลังใจก็คือล็อกเก็ตในหลวงกับสมเด็จพระสังฆราช นะใส่คอได้เลยนะมีเสื้อไอเชือกเหลืองมาให้ด้วยเดี๋ยวแจกให้กับทุกคน รวมทั้งปัจจัยคนละ300 บาทด้วยอันนี้ มีหลักฐานพร้อมเสร็จใช่ไหม โอเคเดี๋ยว
ครับพี่น้องตำบลอำเภอเสนานะครับตำบลรางจระเข้ในขณะนี้นะครับขอให้ทำความเข้าใจเป็นแถวมีคูปองนะครับจะมีเจ้าหน้าที่ประสานงานอยู่ด้านหน้านะครับหลวงปู่จะเมตตามอบล็อกเก็ตแล้วก็ตังคนละ300 บาทพร้อมกับถุงยังชีพนะครับต่อแถวเลยนะครับเจ้าหน้าที่ประสานตรงนี้นะครับ
ประคม
นะครับช้าๆนะครับ แล้วก็เดินออกไปทางขวามือนะครับไปรับข้าวกล่องแล้วก็น้ำนะครับ พี่น้องที่มาด้านหลังต่อแถวนะครับไม่ต้องชิดกันนะครับ เอามือแตะไหล่กันนิดหน่อยครับมือแตะไหล่กันนิดหน่อยถอยนิดหน่อยกับมือแตะไหล่กันครับถอยไปถอยไปครับนิดนึงนะครับ มือแตะไหล่กันครับโอเคจะ พื้นที่ต่อไปตรงนู้นได้ครับ เอามือแตะไหล่กันครับเอามือแตะไหล่กันนะครับจะได้ไม่เบียดกันเอามือแตะไหล่เอามือแตะไหล่ครับผู้ใหญ่สั่งให้มือแตะไหล่กันนะครับจะได้มีช่องว่างเอามือแตะไหล่กันเป็นช่องว่างครับ นั่นแหละครับเป็นแถวเป็นแถวนะครับ เว้นช่องว่างนะครับ ครับพี่น้องชาวอำเภอเสนาตำบลรางจระเข้นะครับแล้วก็พี่น้องที่อยู่ในบริเวณใกล้เคียงนะครับในขณะนี้ก็เป็นบรรยากาศนะครับที่ด้วยความเมตตาจากองค์หลวงปู่พุทธอิสระและก็คณะศิษยานุศิษย์นะครับได้นำ เครื่องยังชีพพร้อมกับปัจจัยตังนะครับคนละ300 บาทแล้วก็น้ำ กับข้าวกล่องนะครับ
ครับขอโทษฮะเดี๋ยวให้ สำลักช่วยคนแก่หน่อย
สัก3-4 คน
เมีนะครับเด็กที่ปล่อยไปมี
แสดงคูปองนะครับไม่มีคูปองนะครับไม่มีสิทธิ์นะครับ
มีครับคนละชุดครับ เด็กก็มีครับ เด็กมีนะครับ
มามีครับมีครับ
สำนักช่วยหิ้วหน่อยอุ้มได้ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยช่วยหน่อยครับช่วยหน่อย
นี่มันหนักนะ
อันนี้
ให้คนช่วย
เอาลูกทำให้ดี
ให้ฟังผู้ใหญ่ ต่อแถวกันมานะครับแล้วเจ้าหน้าที่จะเป็นคนจัดนะครับ นะครับให้รอกันได้ทุกคนนะครับได้ทุกคนนะครับได้ทุกคน พี่น้องตำบลรางจระเข้ของเราอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยานะครับซึ่งประสบภัยนะครับจากน้ำท่วมแล้ววันนี้นะครับได้ความเมตตาในจากองค์หลวงปู่พุทธอิสระพร้อมกับศิษยานุศิษย์และขอขอบคุณเจ้าหน้าที่ทหารนะครับเจ้าหน้าที่บ้านเมืองทุกท่านที่มาร่วมกันวันนี้ครับ
เอาทางโน้น
แม่